ไม่ว่าจะเดินในซีรีส์หรือบนถนนจริง ผู้ชายเกาหลียังไงก็ดูดี เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมผู้ชายเกาหลีถึงดูเป๊ะ ไม่ใช่แค่ในซีรีส์ ไม่ใช่แค่ในวงการไอดอล แต่แม้แต่หนุ่มธรรมดาทั่วไปในเกาหลี ก็ยังดูดีในแบบที่เราอดมองไม่ได้ ไม่ใช่เพราะทุกคนหน้าตาดี ไม่ใช่เพราะทุกคนศัลยกรรม แต่มันคือวัฒนธรรมของความใส่ใจที่ฝังอยู่ในชีวิตเขาแทบทุกวัน ข้อแรกเลยคือ การดูแลตัวเองคือมาตรฐานไม่ใช่ความพยายามพิเศษ ในเกาหลีผู้ชายดูแลผิวหน้าเหมือนกับการแปรงฟัน สกินแคร์ไม่ใช่เรื่องของผู้หญิง แต่คือการดูแลภาพลักษณ์ ไม่ใช่เพื่อให้หล่อที่สุด แต่เพื่อไม่ปล่อยตัว ซึ่งในสายตาคนเกาหลี นี่แหละคือความสุภาพกับสังคม ในวัฒนธรรมที่ทุกคนใส่ใจตัวเอง คนที่ละเลยตัวเองจะโดดเด่นในทางลบ ต่อมาแฟชั่นเรียบแต่จัดวางมาแล้วทุกชิ้น ผู้ชายเกาหลีไม่จำเป็นต้องใส่ของแพง แต่พวกเขาใส่เสื้อผ้าอย่างมีคอนเซปต์ เสื้อเรียบ ทรงดี กางเกงเข้ารูป รองเท้าสะอาด ไม่เยอะแต่ไม่ลวก พวกเขาคุมโทนและเข้าใจจุดแข็งของตัวเอง พวกเขาไม่ได้พยายามให้ดูรวย แต่พวกเขาแค่พยายามให้ดูมีรสนิยม และข้อสุดท้าย ความมั่นใจที่ถูกปลูกฝังผ่านวัฒนธรรม K-POP และ K-Drama ลองสังเกตดูนะครับ ผู้ชายเกาหลีเดินมั่นใจ มองตาเวลาพูด พวกเขาฝึกการสื่อสาร การยืน การยิ้ม การแสดงออก เพราะสื่อในประเทศเขาสอนสิ่งเหล่านี้ผ่านตัวอย่างทุกวัน แม้จะไม่ใช่ดารา แต่ทุกคนก็ซึมซับท่าทางแบบพระเอกซีรีส์เข้าไปแบบแนบเนียน พวกเขาไม่ได้แค่ดูดี แต่ดูเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังถูกมอง และเลือกจะส่งพลังอะไรออกไป เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของผู้ชายเกาหลีไม่ใช่ศัลยกรรม ไม่ใช่กล้องดี หรือฟิลเตอร์ แต่มันคือการเคารพตัวเองผ่านความใส่ใจเล็กๆ ในทุกวัน ผิวดี เสื้อเรียบ กลิ่นหอม และท่าทางสุภาพ และทั้งหมดนั้นไม่ได้ต้องหล่อ แค่ต้องรักตัวเองในแบบที่คนรอบข้างสัมผัสได้เท่านั้นเอง